ใครกำลังเตรียมสอบประวัติศาสตร์กันอยู่บ้างครับ มาเลยครับ มาทบทวนเรื่องราวของบุคคลสำคัญ ที่วางรากฐานให้อาณาจักรอยุธยาและธนบุรีกันหน่อย สรุปแบบเร็วๆ แต่รับรองว่าครบทุกประเด็นสำคัญแน่นอน 417 ปี โอ้โห นานมากนะครับ นี่คือช่วงเวลาที่อาณาจักรอยุธยารุ่งเรืองอย่างยิ่งใหญ่เลยทีเดียว แต่ก็นะครับ ทุกอย่างมีวันสิ้นสุด และจากการล่มสลายนี้เอง ที่ทำให้เราได้เห็นการกำเนิดของเหล่าวีรบุรุษ ผู้ที่ลุกขึ้นมาสร้างชาติใหม่อีกครั้ง คำถามก็คือ แล้วใครกันล่ะครับ คือคนที่อยู่เบื้องหลังความยิ่งใหญ่ทั้งหมดนี้ ใครคือผู้สร้าง ผู้พิทักษ์ และผู้ที่เชื่อมโยงอาณาจักรเหล่านี้เข้าไว้ด้วยกัน เดี๋ยวเราจะมาหาคำตอบกันครับ โอเคครับ มาเริ่มกันที่กลุ่มแรกกันเลย ผมขอเรียกพวกท่านว่า เหล่าสถาปนิกแล้วกัน คือเป็นกลุ่มคนที่วางรากฐานสำคัญสำคัญ เปรียบเสมือนเสาหลักของอาณาจักรเลยครับ คือมันน่าทึ่งมากๆนะครับว่ากษัตริย์สองพระองค์นี้ท่านอยู่คนละยุคสมัยกันเลยนะ แต่กลับวางระบบที่ส่งผลต่อสังคมไปอีกหลายร้อยปีได้ เริ่มจากพระเจ้าอู่ทองที่ทรงก่อตั้งอยุธยาพร้อมกับระบบจตุสดม และเวลาผ่านไปก็มาถึงสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถที่ทรงปฏิรูปครั้งใหญ่เลยครับ ทั้งการแยกฝ่ายทหารกับพลเรือน และที่สำคัญสุดๆเลยก็คือระบบศักดินา ที่เข้ามาเปลี่ยนโฉมหน้าสังคมไปอย่างสิ้นเชิง แล้วระบบศักดินาที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ อธิบายง่าย ๆเลยนะครับ มันเหมือนกับการให้แต้มสถานะทางสังคมกับทุกคน โดยใช้หน่วยเป็นไร่ เพื่อบอกว่าใครมีหน้าที่มีความรับผิดชอบอะไรบ้าง เรียกได้ว่าเป็นการจัดระเบียบสังคมแบบเบ็ดเสร็จเลยล่ะครับ อ่ะ ลองมาดูความแตกต่างของตัวเลขกันสิครับ เห็นภาพเลย พระมหาอุปราชนี่มีศักดินาถึง 100,000 ไร่ แต่พอไล่ลงมาเรื่อยๆ จนถึงทาสเหลือแค่ 5 ไร่เท่านั้นเอง โห มันต่างกันแบบคนละเรื่องเลย นี่แหละครับคือการจัดลำดับชั้นทางสังคมที่ชัดเจนมากๆ เอาล่ะครับ จากกลุ่มผู้สร้างเรามาต่อกันที่กลุ่มที่ 2 เหล่าผู้พิทักษ์กันบ้าง กลุ่มนี้คือบุคคลที่เราจดจำท่านได้ จากความกล้าหาญความเสียสละในการปกป้องอาณาจักรจากการรุกรานครับ และถ้าพูดถึงคำว่าเสียสละเพื่อแผ่นดินนะครับ ชื่อของวีรสตรีท่านนี้ต้องขึ้นมาเป็นชื่อแรก ๆ ในใจของทุกคนแน่นอน นั่นก็คือสมเด็จพระสุริโยไทย วีรกรรมของพระองค์นี่คือตำนานแห่งความกล้าหาญของจริงเลยครับ ในจังหวะที่พระราชสวามีกำลังจะพลาดท่ากับศัตรู พระองค์ตัดสินใจในเสี้ยววินาทีนั้นเลยครับ ใส่ช้างพระที่นั่งเข้าขวางรับแทน แล้วก็สละพระชนมชีพบนคอช้างเพื่อปกป้องพระมหากษัตริย์ เป็นภาพจำที่ถูกจารึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์เลย มาต่อกันที่อีกหนึ่งมหาราชผู้ยิ่งใหญ่ที่ทุกคนรู้จักกันดีครับ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ท่านคือบุคคลสำคัญที่นำพาสยามกลับคืนสู่อิสรภาพอีกครั้ง หลังจากที่เราตกเป็นประเทศราช เส้นทางสู่อิสรภาพของพระองค์เนี่ยมีจุดเปลี่ยนสำคัญสำคัญหลายจุดเลยครับ ตั้งแต่การประกาศอิสรภาพที่เมืองแครงจนถึงจุดไคลแม็กซ์คือชัยชนะในศึกยุทธหัตถีที่กลายเป็นตำนาน ซึ่งผลของมันเนี่ยไม่ใช่แค่การได้เอกราชคืนมานะครับ แต่ยังทำให้อยุธยากลับมาพังงาดเป็นมหาอำนาจอีกครั้งหนึ่งเลย และเมื่อกาลเวลาเดินทางมาถึงจุดที่อยุธยาล่มสลายลง ท่ามกลางซากปรักหักพัง และความสิ้นหวัง ก็มีวีรบุรุษอีกท่านหนึ่งครับ ที่ลุกขึ้นมาจากเถ้าถ่านจริง ๆ เพื่อรวบรวมชาติให้เป็นปึกแผ่นอีกครั้ง ท่านผู้นั้นก็คือ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช คือกลยุทธ์การกอบกู้ชาติของท่านนี่มันสุดยอดมากจริง ๆ ครับ เหมือนวางแผนมาเป็น step step เลยนะ 1. รวบรวมกำลังพลก่อน 2. ยกทัพกลับมายึดเมืองคืน 3. จัดการปราบชุมนุมต่างๆ แล้วก็ 4. สถาปนากรุงธนบุรีเป็นราชธานีใหม่ แล้วที่พีคที่สุดคืออะไรทราบไหมครับ ทั้งหมดนี้เนี่ยเกิดขึ้นในเวลาแค่ 7 เดือนหลังกรุงแตกเท่านั้น 7 เดือนนะครับ สุดยอดจริง ๆ โอเค พักเรื่องการรบกันสักครู่นะครับ นอกจากเรื่องการปกป้องแผ่นดินแล้ว ยังมีอีกกลุ่มหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลย นั่นคือกลุ่มนักการทูตและนักบันทึกเหตุการณ์ครับ กลุ่มนี้เป็นคนที่เชื่อมอยุธยากับโลกภายนอก แล้วก็เป็นคนที่จดบันทึกเรื่องราวต่างๆ เอาไว้ทำให้เรามีประวัติศาสตร์เรียนกันจนถึงทุกวันนี้เนี่ยแหละครับ ในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช สถานการณ์ตอนนั้นค่อนข้างตึงเครียดเลยครับ คือเราโดนฮอลันดากดดันอย่างหนักเรื่องการค้า แต่วิสัยทัศน์ของท่านนี่เฉียบมากนะครับ แทนที่จะยอมท่านกลับมองไปที่อีกขั้วอำนาจหนึ่ง นั่นก็คือฝรั่งเศส ซึ่งเป็นคู่แข่งของฮอลันดาพอดี แล้วก็เปิดสัมพันธ์ทางการทูตซะเลย มันคือกลยุทธ์ใช้มหาอำนาจคานอำนาจกันเองเป็นการเดินเกมการทูตที่ฉลาดมากจริง ๆ ครับ และคนที่ทำให้ภารกิจนี้สำเร็จลุล่วงอย่างงดงามเลยนะครับ ก็คือท่านนี้เลย ออกยาโกษาธิบดี หรือโกษาปาน ท่านไปสร้างความประทับใจแบบสุดๆ ที่ราชสำนักฝรั่งเศสเลยนะ ไม่ใช่แค่เรื่องการเจรจาที่เฉียบคม แต่รวมไปถึงไหวพริบปฏิภาณและบุคลิกส่วนตัวของท่านนี่แหละ ที่ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างสองอาณาจักรแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น แล้วประเด็นนี้สำคัญมากเลยนะสำหรับคนที่กำลังอ่านหนังสือสอบอยู่ ต้องจำไว้เลยว่าความรู้เรื่องอยุธยาที่เรามีทุกวันนี้เนี่ย มันไม่ได้มาจากบันทึกของฝั่งไทยอย่างเดียวนะครับ แต่เราได้ข้อมูลเยอะมากจากสายตาของคนนอก อย่างลาลูแบร์ชาวฝรั่งเศส แล้วก็ฟานสลีดชาวฮอลันดา บันทึกของพวกเขาเนี่ยแหละครับ ที่ทำให้เราเห็นภาพสังคมอยุธยาได้รอบด้านและสมบูรณ์มากขึ้น เอาละครับ มาถึงช่วงสุดท้ายของการทบทวนแบบเร่งรัดของเรากันแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปภาพรวมทั้งหมดกันอีกทีว่าเราได้บทเรียนอะไรจากเรื่องราวเหล่านี้บ้าง ถ้าให้สรุปง่ายๆเลยนะครับ บุคคลสำคัญเหล่านี้ต่างก็มีบทบาทที่ขาดกันไม่ได้เลย กลุ่มสถาปนิกก็สร้างรากฐานที่มั่นคงเอาไว้ กลุ่มผู้พิทักษ์ก็ต่อสู้รักษาเอกราชด้วยชีวิต ส่วนกลุ่มนักการทูตก็ช่วยขยายวิสัยทัศน์ของชาติในเวทีโลก ทุกกลุ่มสำคัญหมดเลยครับ และสุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามสำคัญให้ไปคิดกันต่อนะครับว่า มรดกที่วีรบุรุษเหล่านี้ทิ้งไว้ให้ ไม่ว่าจะเป็นสติปัญญา ความกล้าหาญหรือความเสียสละ สิ่งเหล่านี้มันให้อะไรกับคนยุคปัจจุบันอย่างเราบ้าง แล้วเราจะนำบทเรียนจากอดีต มาปรับใช้เพื่อรับมือกับความท้าทายต่างๆ ในยุคสมัยของเราเองได้ยังไง ลองเก็บไปคิดกันดูนะครับ